ชนะการแข่งขันคัดออกสนามที่ 4 เซียวเซียวแพ้
สองสอง
คนต่อไป เอาคนที่สู้ได้มานะ
อืม
ปีศาจหิมะไม่ธรรมดาจริงๆ
อืม
ผู้แข็งแกร่งรุ่นใหม่ของสำนักดั้งเดิมซ่อนตัวอยู่ในนี้ ซึ่งน่าจะเป็นหลงเอ้าเทียน
ทุกคนดูให้ดีๆ สำนักถังกับสำนักปีศาจหิมะใครชนะผู้นั้นก็คือคู่ต่อสู้เรารอบรองชนะเลิศ
เซียว
โอ้ย
สนามนี้สู้ได้ดีรีบพักผ่อนก่อนเถอะ
ยันพญายมของฮั่วอุ๋ยเฮาทำเส้นลมปราณเขาเสียบวกกับพลังที่สูญเสียไป สนามนี้เอ้าเทียนจะต้องสู้ให้จบโดยเร็ว
วิ
คนนี้เหรอ เขาจะลงไหม โอ้
ศิษย์พี่ใหญ่ อย่าทำให้ตัวเองเสียเรื่อง ในเมื่ออาจารย์เสี่ยวยาอยู่ในกลุ่มนั้น เราต้องช่วยเธอออกมา แต่ว่าตอนนี้เราต้องรับมือการแข่งขันก่อน ชาสือตายเจ้าแล้ว
เขาไม่อยู่ได้ไงวะ
อืม
สีซานสือ
หลานหาน
เดี๋ยวตายกลับมานะจ๊ะ
ปลอดภัยกลับมานะ
นี่เคยชอบอยู่
วางใจได้
โอ้ยโคตรเท
มึงแต่
สหายเจ้าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวจริงๆแต่ข้าให้คนสำคัญของข้ามาด้วยไม่ได้
่ แต่กูรับจบไง
ข้าเลยมาสู้เอง สุยซานสือผู้ปกป้องนิรันดร์กาล ขอคำชี้นะ
จิคนนี้ก็มีสอง
หลงเอ้าเทียนขอคำชี้นะ
คนนี้ก็มีสอง ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่มีเต่ากับอะไรสักอย่างวะเต่ากับงูเออก็เลยแบบ
อาแห่งสวนหมิง
พลังอีก วิญญาณยุทธแปรผัน เชี่ยเกินมึง ลมปราณมึงไม่เป็นไรบ้างแล้ว เออแต่มันน่ากลัวจริง ไม่ค่อยเห็นแบบนี้เลย
โอ้ยโลดเสวียนหมิง
ศิษย์พี่สาวเหมือนถอยหนีแต่ที่จริงปล่อยพลังเพื่อฉวยโอกาสจัดวางโล่เสวียนหมิงเพื่อสร้างการป้องกันซ้อนกัน
มึงเขาคือป้องกันอันดับหนึ่งของใต้ล่า
แต่ ขาดพลังอยู่ แต่ก็แล้วไงกูรอให้
ก็นั่นแหละ
ที่พจร
ใครจะเป็นเป้าหมายของเขา
เหวินหมิงสั่นครับ
โอ้โหมาได้เลยทีเดียว เจ๋งว่ะ เห็นแค่กระดูก
ว้าย
โหมึงแต่พระเอกไม่วางยาพิษนี่ตายห่าไปแล้วแน่ๆเลย
อืมขนาดโดนวางยาแล้วเนี่ย
อืม
เทปะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
พี่เทป้าโอ้โหมึงยังห่วงความเท่
หรือซาสือที่ป้องกันนิรันดร์การ
ก็ธรรมดาละเบอร์สามสำนักนี่นะ
คนสำนักถังรับมือยากทุกคนเลยเหรอ ข้าเลยอยากจะเห็นด้วยตาจริงๆ
บีบให้เจ้าใช้ทักษะวิญญาณได้แล้ว
วานอนปีศาจจำแรง
โอ้โห
พลังแห่งนิรันดร์
เป็นไรปะเนี่ย
อะไรอ่ะ เชี่ย และขนาดกูวางยาพงยาพิษไว้เนี่ยแม่งยังไม่ช่วยให้พลัง
โอ้ย
คือการต่อสู้ก็ต้องอย่างนี้แหละ มึงเห็นตอนถังซานไปต่อสู้ไอ้นี่ปะ
อืม
ที่อยู่บนนู่นอะหอคอยหออะ
อืม
เทพนิรันดร์พิโรธ
ทำไมไม่เอานางเอกลงมาวะ
เทพเต่าปะทะ
แต่นางเอกแข็งแกร่งไม่พอ
มึงแต่มึงอย่าลืมว่าทักษะของเขาคือป้องกัน
ใช้วิญญาณยุทธดั้งเดิมทำให้ร่างกายเป็นอาวุธไม่เคยเห็นรูปแบบการต่อสู้นี้ของหลงเอ้าเทียน
ดูไม่ทัน
เอาวิ่งมาเสียเปรียบซะแล้ว
ตายแล้วหวาดเสียว
ยอมแพ้ไหม
มึงแต่กูว่าก็
ไม่ได้กินข้าวมา มันถึงได้นุ่มนิ่มแบบนี้นะ
ไม่ได้กินข้าวมาหรอมาถึงได้นิ่มแบบนี้
ถังซานสือ เจ้าสมเป็นลูกผู้ชาย ข้าใช้กระบวนท่านี้เพื่อแสดงความนับถือต่อเจ้าระดับคนกับฟ้ารวมกันเป็นหนึ่งทักษะที่สี่เทพตั้งสังหาร
ได้ไหม จริงๆเต่ามันมีด้านมืดอยู่นี่ เห็นแล้วแบบเนี่ย
อืม
คราวนี้ข้ารู้สึกขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังเบาไปนิดนึงนะ
เนี่ย
เฮ้
เออเต่าดำๆ
ย กูละชอบ
ไม่นะ
มาแล้ว เต่ากลายเป็นหนึ่ง เต่าพิโรธ
เจ้าต่อยพอหรือยัง งั้นจะใช้ท่านี้แสดงความนับถือเจ้าด้วยทักษะที่6เขตแดนเสวียนอู
เสวียนอู่เป็นสัตว์เทพแห่งน้ำซาสือฝึกฝนอย่างหนักตอนนี้ควบคุมได้สมบูรณ์แล้วแสดงเขตแดนนี้ออกมา นี่ต่างหากที่เป็นไม้ตายสุดยอดของเขา
เขตแดน
ในเขตแดนของเสวียนอู่
อืม
ศัตรูจะต้องรับแรงกดของน้ำแต่ทว่า กระบวนท่านี้ให้พลังเยอะมาก ดังนั้นซาสือจึงไม่ค่อยใช้
อืม
ผ่านพลังเยอะเลย
หายใจไม่ออกละสิ
ว้าวมึงขนาดนี้มึงก็ยังเอามึง
น้ำคือการป้องกันที่แข็งแกร่ง ที่จะทำลายการป้องกัน ต้องใช้ฝีมือทั้งหมดของเจ้าแล้วล่ะ
น่ากลัวเหมือนกันเนาะถ้ามึงยังเอาการป้องกันไม่ออกมึงก็ติดอยู่ในกรงขัง
อืม อืม จริง
มันก็จะผ่านพลังไปเรื่อย
สนุกจริงเรามาดูกันสิว่าการป้องกันเจ้าจะดีจริงไหมทักษะที่ห้าฟ้าดินแปรผัน
เอาเทียนยันพยายามทำลายเส้นลมปราณแล้วจะใช้ท่านี้ไม่ได้
เชี่ย
พลังเสวียนอู
โหของจริง
แล้วไม่ฟังด้วยไม่ฟังที่ลีน่าพูดด้วยเก่งจริง
ก็เป้าหมายเขาคือใช่แต่เป้าหมายเขาคือทำยังไงก็ได้ให้คนนั้นแบบ
ๆมันกลัวจะกลับ แพ้
พลังหมดด้วยไง
ก็เตือนแล้วไงว่าแบบว่าอย่าใช้เพราะเส้นเลือดมึงก็ไอ้นี่อยู่
กรอบป้องกันในสนามแตกละเอียดเลย
สีสั้นสือสีสั้นสือ เอาเทียน
เนี่ย
ต้องเขียนสลบแล้ว
กูกำลังคิดน้องคนนั้นหลับอะไรอ๋อน้องคนนั้นไปต่อสู้
ใครชนะ
เฮ้ยใครชนะ คนนี้ดิคนนี้ชนะเต่า
วิสารสือออกนอกสนามหลงเอ้าเทียนชนะ
อะไรกันเนี่ย
เฮียออกนอกสนาม
ออกนอกสนามเหรอ
สุยซานสือแพ้
เชี่ย
โอ้โห
โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้คงใช้เสวียนหนิงสับเปลี่ยนกับผู้ตัดสิน ตอนนี้ไม่แค่ไม่เท่ยังแพ้หน้าเกลียดอีก ขอโทษนะทุกคน
ไม่น่าเกลียดเลย
นานๆ เจ้าว่าอะไรนะ
ข้าว่า ไม่มีอะไรต้องขอโทษ การสู้อย่างองอาจนั้นเท่มาก
อืม
นานๆข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
เลิกเพ้อได้แล้ว
หล่อเขาหล่อจริงนะ
อุ้ย
เจ้าจำเอาไว้นะ ทุกคนล้วนสำคัญมากพวกเรายังมีโอกาสอีกอย่าคิดจะเด่นคนเดียวสิ
กลุ่มเนี่ยนะ
อืม
รู้แล้วนะ
เครียดเลยเนี่ย
ตอนนี้กลายเป็น2-3ต่อไปเอาไงดีล่ะ
ดูจากสภาพของหลงเอ้าเทียนคงจะสู้ต่อไปไม่ได้แล้ว
ผู้ตัดสิน เราสละสิทธิ์แข่งรายบุคคล ข้ามไปแข่งแบบกลุ่ม
ได้
เชี่ย
แข่งรายบุคคลสำนักถังได้7คะแนนสำนัก
จะชนะเหรอ
อ้าว
ปีศาจหิมะได้3คะแนน
จะได้เข้ารอบรองหรือไม่
ต้องดูว่าใครได้5คะแนนในแบบกลุ่ม
5 คะแนนในแบบกลุ่มถึงใจนี่ไงก็จะ
ให้สองฝ่ายพักสักครู่อีกเดี๋ยวจะเริ่มแข่งแบบกลุ่ม
พักกันนะอ๋อ
ซาสือจะเป็นตัวหลักแบบกลุ่ม รีบฟื้นพลังเร็วเข้า เราจะป้องกันให้เต็มที่
จะขายข้าทีไรพูดแบบนี้ทุกที แต่ก็มีประโยคนึงที่พูดถูก ไม่ว่าจะเมื่อไร พี่ก็สำคัญเสมอ
อุ้
โอ้ย
ย
มึงเช็ดเลือดออกจากหน้าก่อนเนาะ
เออ
คะแนนรอบรายบุคคลคือ7-3 5 คะแนนจากแบบกลุ่มคือตัวตัดสินแพ้ชนะ อย่ามองว่าอ้าวเทียนคือผู้แข็งแกร่งในกลุ่ม แต่จริงๆวีน่าต่างหากที่เป็นมันสมอง
ใช่
ฝีมือของทั้งสองกลุ่มใกล้เคียงกัน งั้นก็ต้องดูสมองของผู้บัญชาการนะ
เออ
เอีย ตลกอ่ะ
เริ่มการแข่งขัน
แต่ก็ชอบ
จริง
ท่านผู้ตัดสิน
เฮียมันสมอง
ท่านผู้ตัดสิน ตอนนี้สนามแข่งเสียหายหนักมาก ไม่ดีกับทั้งสองฝ่าย เพราะอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บ มันจึงไม่ยุติธรรมกับทุกๆคน เราขอเสนอให้ซ่อมแซมสนามแข่งก่อนค่ะ
จะถ่วงเวลาเหรอ ถึงหลงเอ้าเทียนต้องการเวลาฟื้นตัว เราเองก็ต้องฟื้นพลังวิญญาณเช่นกัน องค์หญิงวีน่าเตรียมแผนอะไรไว้นะ
สนามแข่งเสียหายหนักจริงๆแต่กฎการแข่งขันก็ไม่อาจละเลยอีกทั้งต้องมีความยุติธรรมในการแข่งข้าจะทำให้สนามแข่งกลับคืนสภาพเดิมเอง
ไม่ทำตั้งแต่แรกล่ะ
เออ ไม่ทำแต่แรกวะ
เออจบไป
กูนึกว่าต้องมีคนมาก่ออิฐก่อทราย
อืม
ตลกอะ
มึงเข้าใจคำว่าแอนิเมชันไหม
ไม่แบบ
อ๋อ
ก็แบบทำให้เรียบร้อยเองแล้วทุกคนก็ถือปูนถืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะจบแล้วไปแข่งกันต่อ ไม่ต้องมายื้อเวลาให้เสียเวลาค่ะ
ซ่อมไวขนาดนี้เชียว
ใช่ค่ะ อย่าเหลี่ยมอีดอก
<laughs> อีเจนอีเจน
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
สมกับเป็นพรหมยุทธ์ไร้พ่ายนี่คงเป็นอาวุธวิญญาณที่ใช้ป้องกันพื้นที่ ใช้ซ่อมแซมได้ด้วย
สำนักถังทุกท่านเราขอหารือได้ไหม
ยื้ออีกยื้อยื้อเข้าไป
เชิญองค์หญิงว่ามา
ถึงข้าจะเสียใจที่ต้องเจอในสนาม
พูดช้า
ปีศาจหิมะกับสำนักถังเป็นสหายกัน หวังว่าทั้งสองฝ่ายจะออมมือในการต่อสู้แบบกลุ่ม
ออมมือ ไม่ทำให้ใครตาย
เพื่อไม่ให้บาดเจ็บและรักษาพลังของเราไว้สู้กับคู่ต่อสู้ในรอบต่อไป
ขอทรงวางพระทัย สำนักถังไม่คิดฆ่าหรือทำร้ายคู่ต่อสู้ ในทุกการแข่งขันที่ผ่านมา
ถ้าเขาไม่ฆ่าเราก่อน
แข่งขันกันอยู่ห้ามพูดคุยอย่ามัวทวงเวลาทำการแข่งขันกันต่อ
ถ่วง
กูชอบกรรมการที่สุดกูบอกเลย
เขาถ่วงกันเหรอเขาถ่วงอยู่เหรอ
วีน่ามันถ่วงเพื่อ
ไม่เขาจะไม่อยากเป็นผู้ตัดสินที่ยุติธรรมในการแข่งล่ะ
อืม อะไรอ่ะ
สำนักถังเหรอ
กำลังหลักของสำนักถัง คือตัวสำรองของสื่อไหลเคอร์ในการแข่งขันครั้งก่อนที่จริงสำนักถังกับสื่อไหลเคอร์ สายเลือดเดียวกันโด่งดังด้วยกัน ผู้อาวุโสเจ้อ ท่าน เข้าใจความหมายของข้าใช่ไหม
สื่อไหลเคอร์เป็นที่หนึ่ง ในการประลองมานับหมื่นปี การแข่งขันนี้จัดขึ้นที่จักรวรรดิของเรา จะปล่อยให้สื่อไหลเคอร์ชนะไม่ได้ แต่สำนักถังก็มาจากสื่อไหลเคอร์สำนักถังชนะ ก็ยอมรับไม่ได้เช่นกัน
สำหรับจักรวรรดิสุริยัน การมาของสำนักถังก็เป็นภัยคุกคาม แต่ภัยคุกคามจากสำนักถังต้องคิดพร้อมกับสื่อไหลเคอร์ พูดถึงความแค้น การที่ สำนักดั้งเดิมบุกมาขโมยของในหอหมิงเต๋อ เป็นแค้นที่ล้ำลึกกว่า ถ้าจะให้ดี
ต้องเจ็บทั้งคู่
ให้มันฆ่ากัน
อืม
ไม่นึกว่าสำนักถังจะไม่กำจัดหลงเอ้าเทียนก่อน แถมวีน่าก็ไม่ลงมือ <laughs> เกรงว่าสำนักถังคงยังไม่รู้ สถานการณ์ของตัวเอง
ทุกคนไม่ต้องออมมือ ข้าจะนำพาทุกคนไปสู่ชัยชนะเอง เอาเทียน ให้สำนักถังได้เห็น ร่างที่น่ากลัวที่สุดของเจ้า
น่ากลัว
เชิญทั้งสองกลุ่มลงสนาม
อ้าวงั้นที่มึงสัญญามันก็ต้องเจ็บหนักดิ แน่ๆวีน่าเอ๋ย
อืม
เจียงซีอีมีมือที่ยาวทั้งสองข้าง และมีแสงสีทองอยู่รำไร วิญญาณยุทธดั้งเดิมน่าจะเป็นมือ เฉินอุยร่างกายบึกบึนแต่หลังค่อมเล็กน้อยตอนสู้แบบกลุ่มต้องระวังหลังเขา
อืม
วิญญาณยุทธของวีน่า จำได้ว่าไม่เกี่ยวกับวิญญาณยุทธดั้งเดิมหรือว่าจะมีเรื่องปิดบังอยู่
นี่เป็นครั้งแรกที่เจ็ดประหลาดรุ่นใหม่ลงสู้พร้อมกัน
พลังจิตเลย
อืม
ยกหลงเอ้าเทียนให้ข้า ก็อยากสู้ตายกับข้านะ ข้าก็จะสู้ตายเหมือนกัน
ทั้งสองฝ่ายแจ้งชื่อ
ใช่โถ
เออแต่ก็ไม่ค่อยได้แบบ
สำนักถังเป้ยเป้ย
ไม่ค่อยได้แบบอะไร
เซียวเซียว
ไม่ค่อยได้สู้เป็นกลุ่มสักเท่าไหร่ไง
เจียงหนานหนาน
สือซานสือ
อยากดูเหมือนกัน
หวังต้องเอ๋อ
ร่วงหวี่เฮา
จริง
เฉินรุ่ย
วีน่าเจียงซีอี
หวังเยี่ยนเฟิง
แต่วีน่ามันช่วยกันในป่าแล้วพลังมันเยอะขนาดนั้นมึงไม่
ผู้ถง เฉินอุย
ปีศาจหิมะหลงเอ้าเทียน
เอาสัตว์ลงวะทำไมต้องให้เด็กกูช่วยไม่เก็ตเลย
อืม
แบบ
ทุกคน
อ่า
ก็คือตอนเนี้ยเราอะดูมันถึงตอนที่แบบ85ใช่ไหมคือฉันรู้สึกว่าแบบสำนักดั้งเดิมอะ
มาละเออใช่
ก็คือยากกว่าสำนักปีศาจในความรู้สึกของฉันเพราะฉันรู้สึกว่าปีศาจก็คือแค่มึงไล่หมดมันก็แบบ
เออ เออมัน
หายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่กูรู้สึกว่าสำนักดั้งเดิมมันเป็นที่แบบอะถ้ามึงจะสับเปลี่ยนก็สับเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าอย่างอีตัวล่าสุดที่มันแปลงร่างได้อะที่มันถ้าเกิดกูเรียกง่ายคือซูเปอร์ไซย่าอะซูเปอร์ไซย่าใช่ไหมคือกูรู้สึกว่ามันแบบ
ใช่ใช่ อ่าอ่า เป็นหนัง อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะมันอัดแบบอัดตรงๆอ่ะแล้วมึงจะแบบแล้วมึงดูอย่างพี่ที่เขาป้องกันเก่งที่สุดอะมึงเข้าใจปะอ่ะกูโดนต่อยมาแล้วกูมาไกลแล้วไอ้เหี้ยกูยังมันโดนต่อยต่ออะไรอย่างเงี้ยกูยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยคือกูรู้สึกว่ามันเป็นสำนักที่ค่อนข้างรับมือยากแล้วกูก็อยากรู้ว่า
คือเรื่องอ่า อ่าเต่าเต่าเซมิง ไม่ใช่ ใครจะชนะ
ความสามารถของอีวีน่าเนี่ย
คืออะไร
คืออะไรใช่
แล้วก็แต่กูรู้สึกว่าน่าจะเป็นพลังจิตเหมือนพระเอกปะวะแล้วถ้ามันแบ่งปันพระเอกอะตายหาปะวะเนี่ยในความรู้สึกกูนะเออว่าแบบ
เออเออเออ
คุยกันไม่คุยกันในสมองอาจจะเบเบแล้วเพราะกษัตริย์ก็คุยกันได้ในสมองอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าสั่งการหรือว่าแบบทำให้แบบแบ่งปันพลังจิตหรือเปล่ากลัวมากเลยว่าไอ้เหี้ยเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถึงเหมือนกันอะมึงก็ยังไม่
อืมอืม อ่าอ่า อืมอืม อืม
แต่กลัวรู้สึกว่ามันก็ยังไม่มีวิญญาณยุทธคู่กับเหมือนที่พระเอกมีอยู่ดีพระเอกวิญญาณยุทธสาม
อืม
แล้วก็กูแค่รู้สึกว่าดั้งเดิมใช่ไหมแต่จริงๆอะไอคนที่เป็นป้องกันกับพี่คนนั้นที่ต่อสู้อะที่เป็นมังกรไฟฟ้าจริงๆสองคนนั้นเขาประสานกันได้นี่หว่า
อืม อืม อืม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 
มันเคยได้เคยเห็นเออใช่ใช่ไหมเออกูก็ไม่แน่ใจว่าพลังงานมันจะเยอะขนาดมันจะไปไกลได้ขนาดไหนแล้วไหนจะตัวนางเอกกับพระเอกอะที่มันจะประสานกันอีกกูก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะรับได้จริงๆหรออะไรเงี้ยเออเข้าใจปะ
อ่าใช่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  อืมอืม แต่อยากเห็นพลังของใครรู้ปะไทยในเจ็ดประดับสื่อเลยคืออะอยากเห็นพลังของเจนนานๆมากตอนเนี้ยคือกูรู้สึกว่าพี่เจนนานๆกูอะไม่ค่อยได้แบบออกมาเฉิดฉายสักเท่าไหร่หลังจากที่ถีบอีคนนั้นไปอะอีคนที่เป็นอะไรวะเทพ
เทพไหน
เทพอะไรวะเทพทองทองอะ
ทอง
เหมือนตอนซีซั่นหนึ่งอะมันจะมีเทพ
มังกรอ๋อเกี่ยวกับอาวุธเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
อ่าอ่าใช่
คือกูรู้สึกว่ากูเห็นฉากนั้นฉากเดียวเลยที่แบบว่าอะไรนะ
เออ
สุวรรณไร้พ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออสุวรรณไร้พ่ายเสร็จแล้วก็แบบว่าไปถีบอินั่นลงกูจำได้แค่ช็อตนั้นช็อตเดียวเลยแต่พอมาลงสนามสองเนี่ยคือกูรู้สึกว่าแบบเจนหนานไม่ค่อยมีบทบาทเลยกูอยากให้เจนหนานมีบทบาทบ้างในความรู้สึกกู
อืม เออเออใช่ใช่ใช่อ๋อแฟนของคนนั้นใช่ไหม
ใช่
เออเออแล้วก็จริงเจ๊ขนาดนี้ผสานกับพี่คนนี้ได้อีกปะวะ
นั่นแหละ กูยังไม่รู้เลยว่าเขามีภาษาของใครบ้างตอนเนี้ยกูอยากรู้พลังงานของเขาบ้างเพราะว่าขนาดของอะไรนะของ
แต่เขาเป็นเหมือนกระต่ายปะ
เซียว เซียวเซียวอะเซียวเซียวอะใช่เขาเป็นกระต่ายแต่คือกูจะบอกว่าเซียวเซียวยังมีวิญญาณอยู่ที่ห้ามึงเข้าใจปะไอ
อ๋อแต่เป็นกระต่าย อ่าอ่าอ่าเออ
ล่าสุดที่เขาสู้อะกูเลยอยากรู้ว่าวิญญาณอยู่ที่ห้าของพี่เขาจะเป็นยังไงจะเหมือนเสี่ยวอู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไง อ๋อจมเออหรืออะไรก็ตาม
แต่กูก็เข้าใจว่าพลังเขามันต้องแบบใช้กับกลุ่มอะคือเดี่ยวๆสู้สู้หนึ่งหนึ่งมันอาจจะยากอะไรเงี้ยเออ
กลุ่มเออ แล้วก็กูก็งงอีกอย่างหนึ่งไม่แน่ใจว่าคือกูรู้สึกว่าการสู้แบบกลุ่มไอ้แบบเดี่ยวใช่ไหมทำไมไม่เอานางเอกลงอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นครู
อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
แล้วเขาก็ปีกิโยตินกับ กับค้อนหรือมันไม่พอ
อาจจะเป็นพลังจิตหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจใช่
อ๋อก็เลยต้องใช้เต่าเต่าดีกว่านางเอกที่เป็นแฟนพระเอกนะ
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่ะแต่จริง
แต่จริงๆแล้วกูก็รู้สึกว่าแบบการที่เราจะสู้หนึ่งหนึ่งอะระยะประชิดอะกูว่าก็ควรจะต้องส่งคนที่มันระยะประชิดไปหรือเปล่าวะ
ๆอ๋อแต่
อะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกของกูนะเออ
เออนางเอกมัน
ถ้าเกิดส่งคนสู้ระยะประชิดเพราะว่าเซลเซียวอะเซลเซียวไปเซลเซียวก็เป็นแนวป้องกันเหมือนกันแล้วก็พี่คนนั้นนะอ่าพี่คนที่ป้องกันผู้ชายอะที่โดนเยอะๆแล้วเลือดอาบหน้าเออคนนั้นอะก็เป็นแนวป้องกันเหมือนกัน
มึงแต่กูอะตอนเนี้ยกูเริ่มกำลังคิดว่า คำว่าดั้งเดิมอะทำไมมันเหมือนแบบมันเหมือนมีวิญญาณยุทธเป็นคู่ไงก็ไม่รู้อะคือมันมีวิญญาณยุทธที่สมมติว่ามันเป็นคิงคองเลยใช่ปะ
อืมอืม
แต่มันก็มีมือที่สามารถกลายเป็นอาวุธมีมือมึงเข้าใจปะ
ไม่ก็เหมือนที่พระเอกบอกไงถ้าร่างกายตื่นรู้อ่ะมันก็จะสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นอาวุธได้
เอออะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่วิญญาณยุทธมันคือการเปลี่ยนรูปเออการเปลี่ยนรูปให้กลายเป็นอาวุธใช่
ใช่คือ เปลี่ยน ร่างกายตัวเอง เหมือนศาสตราจารย์มกรกรที่เปลี่ยนเป็นแมว
เอออารมณ์ประมาณนั้นแหละ
มานั้นอ๋อ แล้วมึงแต่คิดไปมันก็เหมือนไม่แต่ความรู้สึกอะมึงเข้าใจปะมันก็คล้ายๆการมีวิญญาณยุทธ
อืมอืม
เยอะไหมเออเก็ตปะล่ะ
อ่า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 เออ
แล้วกูก็เลยรู้สึกว่ามันน่ากลัวเพราะว่าอะไร
นี่
วิญญาณยุทธสามอะมีอยู่สองคน
อืม
วิญญาณยุทธคู่มีคนนั้นคุยกับคนนั้นอยู่คนนึง
อืม
เออหรือว่าเราต้องไม่กลัววะ
มึงไม่ต้องไปรู้สึกกลัวหรอก มึงดูพระเอกมึงเถอะ มีห่าอะไรบ้าง มีพี่เทียนมั่ง มีแมงป่องมีอาจารย์
งง
ล่าสุดมีคนนั้นและเทพีหิมะ
เออแล้ว
มึงจะเอาห่าอะไรอีกโบมีกองทัพ คือแค่เปิดมานะ ก็คือชนะเลย ไม่ต้องมีหรอกเจเปราสีเลเคอร์มีแต่หัวอีห้าวอะไรเงี้ย
เออจริงๆกูก็ลืมเรื่องกองทัพไปเลยนะ
หัวอีห้าวนักเรียนดีเด่นของสื่อไลเคอร์
หนึ่งเดียเคอร์
ประมาณนั้น
ใช่กองทัพไม่เปิดแล้วแต่ก็ยังเปิดไม่ได้ด้วยแหละเพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบบ
เอาเดี๋ยวเขารู้อืม
สายสืบเออเขารู้แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจริงๆเออจริงๆกูก็มีคำถามนะว่าแบบของกูอะกูอยากให้ใช้คาถา
อืม อืม
อ่ะแล้วเจมส์พูดอะไรนะพูดมา
คือฉันนะบอกว่าฉันอยากให้เขาอ่ะอันนั้นใช้เข็มพยายมแล้วใช่ไหมฉันก็เลยรู้สึกว่าถ้ามากกว่าเข็มพยายมอาจจะใช้เป็นของถังซานอ่ะซีซั่นแรกอ่ะ
เออ เข็มบิด
ที่แบบแทงไปแล้วบิดอ่ะบิดแล้วบิดอีก
พญายมนาโกเข็มนั้น
ก็เข้าใจแต่กูอยากให้มันบิดด้วยไงเข้าใจไหมคือมันเป็นแค่พิษอะแต่พิษกว่าแม่งจะออกฤทธิ์อะกูขอแบบบิดด้วยได้ไหมบิดแบบแกะแกะแกะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย แต่ไอเข็มอันนั้นที่ถังซานผลิตมามันเหมือนมันต้องไปเอา
อืม ไหมเหรอ
หนอนไหมจากใครไม่รู้จากที่ไหนไม่รู้ไงคือตัวของห้วยอีเฮาวะห้วยอีเฮามันจะต้องศึกษามากกว่านี้ซึ่ง
ห้วยฮะ อืม
ก็ตามนั้นแหละจ้ะก็เพิ่งมาเพิ่งเกิดกำเนิดโลกนี้แล้วก็ดูในอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงละกันแล้วก็สนุกมากนะคะติดตามในอนาคตแล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืมอืมอืม ใช่
Subscribe เจมินชีก็จะแปะลิงก์ WeTV ข้างล่างสำหรับวันนี้ไม่ช่วยไปก่อนแล้วบ๊ายบาย